เอาละครับ นี่คือ
สัตว์หลง
หมูเทวดาไม่รู้มันมาจากไหน
สัตว์หลงมา
เรียกว่าหมูเทวดานะครับ
นำโชคมาให้
โอ้ตกใจหมดว่ามัน
เทวดาปล่อยมา ไม่รู้ว่าเทวดาตนใดปล่อยหมูมา
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้มันเหรอ
เนี่ย หมูเพศเมียนะ เนี่ยมาอยู่ หน้าบ้านเฟรมเนี่ย เอ
เหมือนมันท้องแก่เลยอะพ่อ
อ หมูตั้งท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท้องเนี่ยเวลามันเดินอะท้องมันหย่อนติด
เนี่ย
นั่นน่ะเขาเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะหรือว่าเขาขี่ตะเวนหาหมูน่ะ
พื้นเลย
เอาละใครก็ไม่รู้เจ้าของหมูมาดูแล้วกัน
นั่นขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวป่าน่ะ
เจ้าของที่มั้ง
ผู้หญิงนะผู้หญิงนะ นั่นแหละเจ้าของที่
เออ มันน่ารักนะเจ้าหมูน่าอุดอุด ตุดใหญ่เลย ดูไอ้หลอดมาเป็นเพื่อนด้วย ไอ้หลอด
อ๋อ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 ฟิล์ม
ไอ้หลอดมาเป็นเพื่อน
หลอดก็ร้อนนี่หลอดจะอาบน้ำเลยหลอด
กำลังเย็นสบาย
เอาละ นะ ใครเป็นเจ้าของหมูมาดูนะ เนี่ย ถ้าไม่มีใครมาดูจะปล่อยไว้นี่นะเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านให้เฟรมดูแล <laughs>
เอาเอาชมพู่มาให้มันดูที่มันกินไม่ออก
หมูจะกินผลไม้หรือมันจะกินข้าวกินอะไรงั้นสิ
เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้
กินข้าวต้มกิน อะไรอย่างนั้นสิหมูอ่ะ
เอาเปลี่ยนรองเท้าเนี่ยคุณรองเท้าคุณลุย
นะ
อ่ะ
อ่ะ บอกข่าวแล้วนะถ้าไม่มีใครเอาก็จะให้เฟรมเลี้ยงอยู่นี่ <laughs>
ยังเงินตัวมันใหญ่
เออ อะไรครับอันนี้เป็นเหตุการณ์สดๆเดี๋ยวนี้เองนะ นะช่วงเดือนนี้เองวันที่สิบสองเมษายนเนี่ย ที่จะเป็นหมูเทวดาปล่อยมาก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ยังไงทราบนะครับ เทวดาตนเดิมเจ้าของห่อมาเลย
ปิดไหมล่ะ
<laughs>
เปิด
นี่รายงานที่ทราบแล้วเอาเล่นน้ำใหญ่เลย นะ
ไม่กินขนมปังไหม
เดี๋ยวหมู เอาเอาขนมมาให้เลย หมูจะกินผลไม้อยู่หรือไม่ใช่ลิงนี่นะ
เอามันดมดมดมอยู่เลย
นี่ไงกินแหละ
เอากินเลย มันร้อนเนี่ยมันร้อนจะมาจากไหน มาจากไหนก็ไม่รู้มันร้อน
เอาไม่กินขนมปังแล้ว
นะ เอาน้ำอาบให้มันเลย <laughs> น้ำอาบให้มันเลยหมู เออ ครับ นี่หมู หมูสามสีนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย <laughs> สีน้ำตาลสีขาวสีดำนะครับ หมูสามสีเขาเรียกว่าหมูเทวดานะ <laughs> เรียกว่าหมูเทวดา <laughs> เอาเอาให้ทราบไปแล้วนะครับ